ฟ่านซือฟ่านซือฟ่าน
Lo hoài tao khi ta nó sầu thì có lại.
นี่กับข้าวเยอะแยะเลย
Thằng nó phần nói à?
กับข้าวเยอะแยะเลยนะคะ
ได้นะนะ
Lái nó phần lá tờ
เด็กๆไม่ต้องกินก็ได้มั้ง
ไม่ต้องหรอก
อืมเจ๊ไหนๆก็ไล่มากินเหมือนเดิม
แล้วแล้วบอกเขาเองเหรอ
หึ
แล้วบอกเอง
Đây, con hậu.
นี่วันนี้มีปาร์ตี้นะคะ
โอ้
เพื่อนๆมากินข้าว
มันไม่ใช่เอาเป็นไรอ่ะหลายๆไม่กินแล้ว
อีเตียนเตียน อีเตียนเตียน
แม่แม่หลายๆไม่ไม่ไม่หนังแล้วแม่
มันก็ไม่กินเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่หนังไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
À, không có lập lại bạn, mũi nó không có lập lại ổi, mà hai tiếng rồi ngại hô.
Go one, go go. 要要多点。
ไม่ไหน
Làmนั่นlàmนั่น
还不还不点点那个呢？不点点点。
อันนี้น้ำอะไรเบียร์หรือว่าอะไร
เบียร์เบียร์
แดงแดงก็ไม่กินแล้วดูนะ
rồi hay tạp á, tao hoạt tôi lại.
อืมโอโย